สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูเย้งอีกแล้วนะคะ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดี วันที่ สิบห้า เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สำหรับในอาทิตย์นี้เราอยู่ในหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ และในวันนี้อ่าเด็กๆ ดูคุณครูอะไรมาให้ดู วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องความปลอดภัยในการใช้ยานะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน คุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆทุกคนนะคะ เด็กๆนั่งลงแล้วก็ฟังคุณครู ปรบมือไปพร้อมกับคุณครูนะคะ อ้าว นั่งตัวตรงๆ วางมือลงไว้บนไหล่ เด็กๆที่น่ารักต้องรู้จัก ตั้งใจฟัง ต้องรู้จัก ตั้งใจดู ต้องรู้จัก ฟังคุณครู นั่งตัวตรงๆ วางมือลงไว้บนอก เด็กๆที่น่ารักต้องรู้จัก ตั้งใจฟัง ต้องรู้จัก ตั้งใจดู ต้องรู้จัก ฟังคุณครู อ่าเดี๋ยวเราจะมาทำท่าประกอบพร้อมกันนะคะ อ่าทุกคนนั่งตรงๆค่ะ เอามือวางไว้บน บนตักนะคะ นั่งตัวตรงๆ วางมือลงไว้บนไหล่ เด็กๆที่น่ารักต้องรู้จัก ตั้งใจฟัง ต้องรู้จัก ตั้งใจดู ต้องรู้จัก ฟังคุณครู นั่งตัวตรงๆ วางมือลงไว้บนอก เด็กๆที่น่ารักต้องรู้จัก ตั้งใจฟัง ต้องรู้จัก ตั้งใจดู ต้องรู้จัก ฟังคุณครู อ่า เด็กๆทุกคนเป็นเด็กน่ารักนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของยา จากวันจันทร์ที่แล้วเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับการเล่นของเล่นใช่ไหมคะ ถ้าเวลาที่เด็กๆไปเล่นของเล่นหรือเกิดอุบัติเหตุเหมือนกับในภาพนะคะอ่าเด็กๆดูในภาพ มีเด็กผู้ชาย เขาน่าจะลื่นล้มค่ะ แล้วก็มีแผลที่หัวเข่า อ่าเมื่อเรามีแผลที่หัวเข่า เราก็จะต้อง ทำความสะอาดแผลให้เรียบร้อย ไม่อย่างนั้นจะมีพยาธิหรือเชื้อโรค เข้าไปทำให้แผลของเรานะคะ เป็นบาดทะยักนะคะ วันนี้คุณครูก็เลยมี ยาทั้งหลายนะคะ มานำเสนอแล้วก็ให้เด็กๆรู้จักยานะคะ ในส่วนของยามันจะมีอยู่สองอย่างนะคะเด็กๆ คือยาที่เรากินเข้าไปในร่างกาย กับยาที่เราไว้ใช้ทาและไม่สามารถกินได้ ยาที่เรากินเข้าไปในร่างกายนะคะ อันจะอยู่ฝั่งนี้ อยู่ทางขวามือของเด็กๆนะคะ ส่วนยาที่เราใช้ทาและไม่สามารถเอาเข้าปากได้ อยู่ทางซ้ายมือของเด็กๆนะคะ ยาที่เราทาอย่างเดียวเราเรียกว่า ยาใช้ภายนอก แล้วก็ยาที่เรากินเข้าไปในร่างกายเนี่ย เราจะเรียกว่ายาใช้ภายในก็คือยาที่เรากินเข้าไปในร่างกายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับยาใช้ภายนอกทางซ้ายมือของเด็กๆก่อนนะคะ อ่า อย่างแรกเลย เมื่อหนูเกิดแผลนะคะ หรือว่าหนูไปวิ่งลื่นล้มออกมา อันนี้จะเป็นโลชั่นกันยุง ก่อนที่เราจะไปวิ่งเล่นในบางที่นะคะ มันก็จะมียุงเยอะเราจะต้องไว้ใช้ทา และเราเข้าปากได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะคะ ยาใช้ภายนอกนี้เราจะเอาเข้าปากไม่ได้สักอย่างเลย ลำดับต่อไป อันนี้คือน้ำเกลือ น้ำเกลือ ไว้ทำความสะอาดแผลนะคะ นอกจากน้ำเกลือแล้ว สิ่งที่เด็กๆต้องรู้จักก็คือ อ่า หลอดนี้นะคะ ที่มันเป็นสีฟ้าๆ เขาเรียกว่า แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์อันนี้นะคะ เราก็จะใช้ทำความสะอาดแผล ถ้าบ้านไหนไม่มี เราก็จะใช้น้ำเกลือ แทนนะคะ หลังจากเราใช้น้ำเกลือหรือว่าแอลกอฮอล์เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ เราก็จะใช้เป็นยาแดงค่ะ ยาแดงอันนี้เป็นยาฆ่าเชื้อนะคะ เวลาเราทาเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ย มันจะไปป้องกัน มันจะทำให้ไปฆ่าเชื้อโรคหรือว่าบาดทะยักนะคะ กันทุกอย่างเลย แล้วก็หลังจากเราทายาทุกชนิดเสร็จแล้ว อ่า เด็กๆ อันนี้เป็นผ้าก๊อซนะคะ เราจะใช้ผ้าสีขาวนี้ปิดแผล ให้สนิท ไม่อย่างนั้นเนี่ย เวลาเราเดินไปนู่นไปนี่เนี่ย แผลเราอาจจะได้รับเชื้อโรคได้นะคะ เราจะใช้ผ้าก๊อซกับสกอตเทปที่ใช้สำหรับปิดแผลเลยนะคะ ปิดแผลของหนูๆเข้าไปเลย มันก็จะทำให้เราปลอดภัยนะคะ ส่วนจะมีบางคนบางครั้งเนี่ยเราอาจจะรู้สึกปวดท้อง ถ้าเวลาที่เราปวดท้องหรือว่าเราไม่สบายอื่นๆเราปวดหัวหรือว่าเราเนี่ยรู้สึกไม่ดีเราต้องการใช้ยานะคะ เวลาไอหรือว่าเวลาเป็นหวัดนะคะ มันก็จะมียาที่เราต้องกินเข้าไปในร่างกาย เราจะเรียกว่ายาใช้ภายในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ายาใช้ภายในเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อ่าสิ่งแรกที่คุณครูจะให้ดูเลย ก็คือเป็นขวดเลย เป็นยาแก้ไอนะคะ เป็นยาน้ำ ส่วนใหญ่เด็กๆจะกินยาน้ำเป็นหลักใช่ไหมคะ ยาเม็ดเนี่ยบางครั้งเด็กๆอาจจะกลืนยังไม่ได้นะคะ อันนี้คือยาแก้ไอ เราสามารถกินเข้าไปในร่างกายได้เลยนะคะ คุณครูไว้ฝั่งนี้ ต่อไป อ่า เวลาเรารู้สึกปวดหัว เราก็จะกินเป็นยาแก้ปวด หรือว่าของเด็กๆก็จะมีเป็นยาน้ำ วันนี้คุณครูไม่ได้เอามาให้ดูนะคะ ที่เป็นสีชมพู เป็นยาน้ำของซาร่านะคะ เด็กๆก็สามารถเอามากินบรรเทาการแก้ปวดหัวได้นะคะ หรือเมื่อไหร่ที่หนูรู้สึกว่าหนูไอเยอะๆนะคะ อันนี้เป็นยาเม็ดของฟ้าทะลายโจร เราสามารถเอามากินเป็นยาแก้ไอได้นะคะ เด็กๆมันจะเป็นแคปซูล แต่ถ้าเด็กๆกลืนไม่ได้ เด็กๆก็หักแคปซูลนะคะ แล้วก็มันเป็นผงอยู่ข้างใน เราก็เอามาผสมน้ำแล้วก็ดื่มได้ค่ะ อันดับต่อไป อ่า ซองสีม่วงม่วงแบบนี้ เรียกว่านาวาเมกนะคะ เวลาที่หนูนั่งรถหรือว่า หนูไปไกลๆแล้วหนูรู้สึกเวียนหัว เราก็จะกินยาก่อนนะคะ ยาตัวนี้จะช่วยทำให้หนูแก้เมาและไม่รู้สึกวิงเวียนหัวนะคะ อ่า เป็นอย่างนี้นะ ลำดับต่อไป ถ้าเมื่อไหร่ที่เราปวดท้องค่ะเด็กๆ อันนี้คือยาธาตุน้ำขาว มันสามารถบรรเทาอาการปวดท้องได้ หรือของเด็กๆจะเป็นขวดประมาณนี้นะคะ หรือว่าจะกินอันนี้ก็ได้ มันสามารถกินได้หมดเลย มันสามารถบรรเทาอาการแก้ปวดท้องของหนูได้หมดเลยค่ะ อ่ะ ตัวต่อไปที่คุณครูจะแนะนำให้เด็กๆนะคะ ตัวนี้เป็นยาอมแก้ไอเหมือนกัน รสชาติเหมือนลูกอมเลย ใครเคยกินบ้างคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นยาอมเหมือนกัน เวลาเรารู้สึกเจ็บคอคันคอ ก็ให้เราอมเข้าไปแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นค่ะ อันดับต่อไปที่ครูเย้งเอามาฝากเด็กๆนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ายาหมอง ยาหมองนี้นะคะ เวลาหนูเดินแล้วหนูรู้สึกว่าหนูเวียนหัวก็สามารถเอามาทา เอามาทาตรงบริเวณขมับได้นะคะ แต่ยาหมองนี้เรากินไม่ได้นะคะ จะช่วยบรรเทายาหมองนี้นะคะ เราจะจัดอยู่ในกลุ่มของยาใช้ภายนอกนะคะ อันดับสุดท้ายที่ครูเองเอามาฝากค่ะเด็กๆ เป็นขวดยาทาข้างในมีน้ำเราเรียกว่าคาลาไมน์นะคะ เอาไว้แก้คันหรือว่าเวลามีมดมากัดเราแล้วเรารู้สึกคันนะคะ เราก็สามารถใช้ตัวนี้นะคะ เอ่อมาทารอบๆตรงที่เรารู้สึกคันนะคะ ตัวนี้เรากินไม่ได้เหมือนกัน เราจะจัดให้อยู่ในประเภทของยาใช้ภายนอกค่ะ อ่าวันนี้นะคะ เด็กๆได้รู้จักกับยาที่เรากินเข้าไปในร่างกาย เราเรียกว่ายาใช้ภายใน และยาที่เราไม่สามารถเอาไปกินเอาเข้าสู่ร่างกายได้ แต่ว่าเราใช้ทาข้างนอกนะคะ เราเรียกว่ายาใช้ภายนอกนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะไปดูใบงานนะคะ คุณครูขอฝากเด็กๆทุกคนอ่าไปสังเกตสิที่บ้านของเรามียาอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวเปิดเทอมเรามาแบ่งปันข้อมูลกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใบงานของวันนี้กันเลยค่ะ ค่ะสำหรับใบงานวันนี้นะคะ ให้เด็กๆขีดเส้นตามรอยปะด้วยดินสอพร้อมทั้งระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ ภาพที่วันนี้คุณครูเอามาฝากก็คือภาพแคปซูลยานะคะ ก่อนอื่นที่เราจะทำก็คือเด็กๆนะคะ จะต้องใช้ดินสอขีดเส้นตามรอยปะจากซ้ายมือไปขวามือ แล้วก็ลากจากทางด้านซ้ายไปทางด้านขวานะคะ เดี๋ยวคุณครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะลูกเส้นที่หนึ่ง ต่อไปเราก็มาทางขวามือ เส้นที่สองนะคะ หลังจากที่เราทำเรื่อยๆนะคะ ให้มันครบทุกเส้นแล้ว เอาให้สวยนะคะลูก เอาให้ตรงเลย ของคุณครูอาจจะไม่สวยมากนะคะ ของคุณครูทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ของใครที่ตรงนะคะ แสดงว่าหนูกล้ามเนื้อมือแข็งแรงค่ะ แล้วก็ระบายสีได้มีความหนักแน่นนะคะ หลังจากที่หนูทำครบทั้งหมดหกแถวแล้วนะคะ เราก็จะมาระบายสีภาพค่ะอ่าอย่างภาพที่ครูเย้งเอามาให้ดูนะคะ ก็คือครูเย้งมีการออกนอกเส้นไหมคะ ไม่มีนะคะ เวลาเราระบายสีเราจะไม่ออกนอกเส้น จะได้เกิดความสวยงามนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้พร้อมกัน เดี๋ยววันนี้คุณครูจะเลือกเป็นสีฟ้าอยู่ข้างบนนะคะ คุณครูก็จะเริ่มระบายโดยที่ไม่ออกนอกเส้นนะคะ เวลาเราระบายออกนอกเส้นนะคะ เด็กๆ มันจะดูไม่สวยนะคะ เราต้องระบายให้มันอยู่ในขอบแล้วมันจะได้เกิดความสวยงาม แล้วก็จะได้ไม่เกิดความเลอะเทอะของใบงานเราด้วยนะคะ อ้าวสีฟ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวด้านล่างนะคะ คุณครูจะเอาเป็นสีแดงอ้าวสีแดง อ่าเราก็เริ่มระบายสีแดงเลย ของเด็กๆเป็นสีอะไรอย่าลืมสดถ่ายภาพนะคะ แล้วก็มาแบ่งปันให้คุณครูดูด้วยนะคะ วันนี้อย่าลืมว่าให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายภาพผลงานของหนูส่งกลับมาให้คุณครูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ แล้วพรุ่งนี้เราจะมาเจอกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้อ่าเรียบร้อยพอดีเลยอ่าวันนี้นะคะก็ให้เด็กๆถือใบงานเหมือนเดิม แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปมาให้คุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ